Jurassic Park Expansion เป็น mod ที่นำไดโนเสาร์มาจากแฟรนไชส์ Jurassic Park รวมถึงเกมแล้วก็หนังสือดังๆอีกหลายเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์แล้วก็สัตว์ก่อนยุคประวัติศาสตร์นั่นเอง มีสิ่งมีชีวิตมากกว่า 100 ตัวนะครับ และความแข็งแกร่งของแต่ละตัวเนี่ยโหดกว่าทางตัวเกม ARK ต้นฉบับ 2-3 เท่าเลย ซึ่งจุดเด่นของ mod นี้เนี่ยจะไม่ใช่ในความสามารถนะครับ แต่เป็นเรื่องโมเดลแล้วก็ stat นะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved ก่อนอื่นมารู้จักโต๊ะ craft ภายใน mod นี้กันก่อนนะครับ โดยโต๊ะ craft ใน mod นี้จะมีทั้งหมด 2 แบบนะ อย่างแรกก็คือ InGen Fabrication Station นะครับผม ซึ่งโมเดลก็เป็นของโต๊ะ Smithy นะ ก็ไว้ craft อุปกรณ์ใน mod นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องอินฟราเรด อาวุธ ลูกกระสุน สามารถ craft ได้ในโต๊ะนี้นะ ส่วนถ้าเป็นพวกสิ่งมีชีวิตไฮบริดเนี่ย ก็สามารถ craft ได้ที่ Hybrid Creation Station นะครับ ซึ่งหน้าตาก็เป็นโมเดลของ Fabrication ของตัวเกม ARK นะ ซึ่งพวก DNA เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้อง craft เอาก็ได้นะครับผม สามารถออกตามล่าได้ในแผนที่ได้เลยนะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นการยกมาแค่ 10 ตัวเท่านั้นนะครับผม ส่วนตัวที่เหลือคุณผู้ชมก็สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตัวที่ 10 CarnoRaptor เป็นไดโนเสาร์ลูกผสมนะครับผมระหว่าง Carno กับ Raptor นะ ส่วนวิธีการจับเนี่ยอันดับแรกเราต้องทำการ craft ตัว spawn อยู่ที่เครื่อง Hybrid Creation Station นะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะ craft ของ mod วันนี้นะ ที่หน้าตาคล้ายๆกับ Fabricator ของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับนะ ซึ่งเราก็ต้องทำการหา Basic Dinosaur Genome ทั้งหมด 4,000 ซึ่งก็ได้จากการฆ่าไดโนเสาร์ภายใน mod นี้นะครับผม มันก็จะ drop Basic Dinosaur Genome นะส่วน Carnotaurus DNA เนี่ยก็ได้จากการฆ่า Carno ภายใน mod นี้นะครับผม แล้วก็ Velociraptor DNA เนี่ยก็สามารถ drop ได้จากพวก Raptor ใน mod นี้เช่นกันนะครับหรือจะสามารถ craft ในเครื่องนี้ก็ได้ แต่ว่าเราต้องทำการฆ่าพวกอัลฟาของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับนะถึงจะ craft ได้ ก็แนะนำให้ไปฆ่าตามธรรมชาติดีกว่านะหลังจากที่ชิ้นส่วนส่วนผสมครบแล้วก็สามารถ craft มาแล้วก็นำมากดใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็ระวังด้วยนะหลังจากที่กดใช้งานเนี่ยมันจะเป็นตัวป่านะผมก็แนะนำให้ทำ trap ไว้แล้วก็ไปใช้ใน trap นะหลังจากเรียกไปแล้วก็ทำการยิงให้สลบได้เลย ส่วนอาหารที่มันกินเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแกะแล้วก็ Regular Kibble นะครับต่อมามาดูความสามารถของมันนะครับคลิกซ้ายก็เป็นการกัดนะซึ่งทำให้กระเด็นด้วยคลิกขวาก็เป็นการกัดเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าแอนิเมชันจะ bug ๆนิดนึงนะครับผมการกัดเนี่ยจะ delay นิดนึงนะแล้วก็ปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มตัว R นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปุ่มในการทำอะไรนะเป็น bug ๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็ยังว่านะครับผมทางผู้พัฒนาเขาไม่ได้พัฒนาต่อแล้วนะสามารถกดรัวได้ด้วย ตัวที่ 9 Woolly Mammoth สำหรับจุดเกิดเนี่ยก็ใช้เป็นจุดเกิดเดียวกันกับเจ้า Mammoth ของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับเลยนะรูปร่างหน้าตาก็ต่างกันเยอะใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาและทรงผมหรือว่างานะส่วนที่การจับก็มี 2 แบบนะครับสามารถจับได้โดย passive โดยใช้เป็น Superior Kibble หรือว่าจะใช้เป็นเบอร์รี่ม่วงก็ได้นะครับสำหรับ ARK ก็สามารถใช้ของเจ้า Mammoth ได้เลยนะครับสำหรับความสามารถของมันคลิกซ้ายก็เป็นการใช้งานในการโจมตีนะจะมี2แอนิเมชันนะครับถ้าเรามองไปข้างหน้ามันก็จะใช้งาในการสะบัดในการโจมตีนะแต่ถ้ามองไปที่พื้นเนี่ยมันจะเป็นการใช้งาในการแทงนะครับส่วนคลิกขวาเนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับตัวมันเองนะครับเพื่อในการพุ่งชนสิ่งมีชีวิตตัวอื่นนะซึ่งสามารถทำให้เกิดค่าสลบได้ด้วย ระหว่างที่กดคลิกขวาเนี่ยก็จะไม่สามารถควบคุมทิศทางได้เลยนะครับก็ต้องกดคลิกขวาอีกครั้งเพื่อหยุดการโจมตีนั้นนะจะมีแค่2ความสามารถนะครับสำหรับเจ้า Woolly Mammoth ตัวนี้นะ ตัวที่ 8 Ankylosaurus สำหรับ Ankylosaurus ใน mod นี้เนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าทางตัวเกม ARK ต้นฉบับนะแต่ความสามารถน้อยกว่านะครับแล้วก็มี bug ด้วยนะก็คือเวลาที่เราขี่มันอยู่เนี่ยตัวเราจะลอยจากอานค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็หางตุ้มที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะถ้าเป็นทางตัวเกม ARK ต้นฉบับเนี่ยจะเป็นหางแหลมๆนะครับไม่ใช่ตุ้มแบบนี้นะวิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับผมโดยอาหารที่มันกินเนี่ยก็จะเป็นเบอร์รี่ทั่วไปหรือว่าจะใช้เป็น regular kibble ก็ได้นะครับอานก็ใช้อานของเจ้า Ankylo ได้เลยนะครับผมเพราะว่า mod นี้ไม่ค่อยมีอานเป็นของตัวเองนะจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับความสามารถของมันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรเลยนะครับผมก็มีเพียงแค่คลิกซ้ายคลิกขวานะแอนิเมชันก็คล้ายๆกันกับของทางตัวเกม ARK ต้นฉบับเลยเพิ่มเติมคือมี bug นะครับแต่สำหรับใครที่อยากเพิ่มขนาดของเจ้า Ankylo ก็สามารถโหลด mod นี้มาใช้งานได้นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้นะ ตัวที่ 7 Smilodon จะมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับผมแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Giant นะโดยความสามารถก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ขนาดตัวด้วยวิธีการจับก็แนะนำให้ล่อเข้าไปใน trap นะไม่งั้นคุณผู้ชมจะโดนมันสวบจนตายนะครับแล้วก็ทำการยิงให้สลบได้เลยโดยอาหารที่ผมแนะนำเนี่ยจะใช้เป็นเนื้อแกะหรือว่า Extraordinary Kibble ก็ได้นะครับส่วนอานเนี่ยใช้เป็นอานของ Thylacoleo นะครับโดยความสามารถของมันจะมีทั้งหมด 4 ความสามารถนะครับคลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะครับส่วนคลิกขวาจะเป็นการใช้มือในการตะปบนะครับหรือว่าในการตบนะหรือว่าข่วนนั่นเองส่วนตัว C จะเป็นการครุบเหยื่อนะครับผมซึ่งทำให้ศัตรู stun เล็กน้อยนะครับผมสามารถใช้ได้แค่กับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเรานะครับผมแล้วก็ทำให้ติดสถานะ bleeding ด้วยส่วนตัว R เป็นการคำรามเฉยนะครับไม่มีอะไรเพื่อความสวยงามเท่านั้นสำหรับใครที่เบื่อ Sabertooth แล้วอยากเปลี่ยนมาเล่น Smilodon ก็โหลดคลิปนี้มาเล่นกันได้นะครับทุยโหลดคลิปนี้อะไรล่ะโหลด mod นี้มาเล่นกันได้นะครับเสือเขี้ยวดาบของแท้ ตัวที่ 6 Isla Nublar Velociraptor เป็น raptor ที่มาจากเกาะ Isla Nublar เองนะครับผมสำหรับ Isla Nublar เนี่ยก็มีทั้ง Jurassic Park แล้วก็ Jurassic World เลยนะ เป็นเกาะที่อยู่ของไดโนเสาร์ในแฟรนไชส์ Jurassic นี่แหละนะ ซึ่งเกาะเกาะนี้เนี่ยมีอยู่จริงนะครับผม แต่ชื่อไม่ได้ชื่อว่า Isla Nublar นะสำหรับวิธีการจับก็จับแบบให้สลบนะครับผม โดยแนะนำให้ทำ trap ไว้ด้วยนะ แต่มันสามารถลอด trap ของเราได้นะครับผมแนะนำให้หาประตูมาปิดด้วยนะ แล้วก็มันค่อนข้างที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ตีแรงมากๆเลย ระวังกันไว้ด้วย หลังจากที่ยิงให้สลบแล้วก็นำอาหารไปป้อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแกะหรือว่า Simple Kibble ก็ได้นะครับ หลังจากที่จับได้แล้วอานก็สามารถใช้อานเดียวกันกับเจ้า raptor ได้เลย ซึ่งก็สามารถ craft ที่เลเวล 18 นะครับสำหรับความสามารถก็ไม่ได้ต่างจากเจ้า raptor ทางตัวเกม ARK ต้นฉบับมากเท่าไหร่นะ แต่ที่แตกต่างอย่างมากเนี่ยก็คือรูปร่างหน้าตาของพวกมันนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 ความสามารถนะครับ คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะครับผม พร้อมกับมอบสถานะ bleeding ให้กับสิ่งมีชีวิตตัวอื่นด้วย ทุกการกัดของมันทำให้เลือดไหลหมดเลยนะ คลิกขวาก็จะเป็นการล็อกไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กๆกว่ามันนะครับ ระหว่างที่ล็อกอยู่ก็สามารถกดคลิกซ้ายเพื่อทำการโจมตีได้ กดตัว C เป็นการเปิดใช้งาน buff Plague Creature นะครับผมซึ่งก็เป็นการเพิ่ม damage อะไรต่างๆนานานะคล้ายๆกับของตัวเกม ARK เลย พูดว่าคล้ายก็ไม่ใช่นี่เหมือนเลยแหละ แต่ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเปลี่ยน feel บ้างนะสำหรับใครที่เบื่อๆ raptor ต้นฉบับนะครับ ตัวที่5 Spinosaurus สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าชอบ Spinosaurus ของเวอร์ชันนี้มากกว่าของตัวเกมต้นฉบับนะจุดเกิดก็ใช้จุดเกิดเดียวกันกับสไปโนต้นฉบับวิธีการจับก็จับแบบให้สลบนะครับสำหรับอาหารที่มันกินก็มีเพียงแค่เนื้อปลาทั่วไปนะครับผมแล้วก็ Regular Kibble นะอานก็ใช้เป็นอานของตัวมันเองนะ ความสามารถของมันมีทั้งหมด3ความสามารถนะครับคลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะก็ถือว่าเป็นการกัดที่รุนแรงใช้ได้นะครับส่วนคลิกขวาจะเป็นการใช้กรงเล็บในการโจมตีนะซึ่งสามารถทำให้กระเด็นด้วยเล็กน้อยส่วนตัว R จะเป็นการคำรามนะครับผมซึ่งเสียงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ดุดันเลยนะเพื่อความสวยงามนะครับไม่มี damage หรือว่า buff อะไรเลย ตัวที่4 Albertosaurus เป็นไดโนเสาร์ที่ใช้ท่าทางการเดินและก็ความสามารถของเจ้า T-Rex นะครับแต่ที่แตกต่างจากเจ้า T-Rex มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งจะมีอะไรก็ติดตามกันดูสำหรับวิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับโดยแนะนำให้ทำ trap ไปเลยนะครับผมว่าถ้าไม่ทำ trap เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับโดยอาหารที่มันกินเนี่ยก็จะมีเนื้อแกะหรือว่า exceptional kibble ก็ได้หลังจากที่จับได้แล้วอานก็ใช้อานของเจ้า T-Rex ได้เลยนะครับต่อมาดูความสามารถสุดมันของมันกันนะครับความสามารถนั้นก็คือการกดคลิกซ้ายนะซึ่งการกดคลิกซ้ายเนี่ยก็เป็นการกัดธรรมดานั่นแหละนะครับแต่ว่าสามารถมอบสถานะ Nash ให้กับสิ่งมีชีวิตได้ด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมเป็นการกัดที่สะใจมากๆเลยเลือดสาดเลือดเซ็นเลือดกระเด็นเข้าตาซึ่งทำให้คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยคิดเร็วมากๆเลยนะครับไม่ว่ามันจะเลือดเยอะเท่าไหร่นะหลายๆคนก็รู้นะว่าสถานะ Nash เนี่ยมันดีแค่ไหนสำหรับสิ่งมีชีวิตสายต่อสู้นะครับส่วนคลิกขวาก็เป็นการคำรามเฉยๆนะไม่มีอะไรมากซึ่งขนาดตัวกำลังพอดีนะครับใช้ลงบอสเนี่ยน่าจะมันเลย ตัวที่3 Vastatosaurus เป็นไดโนเสาร์ที่มาจาก Skull Island นะครับผมหรือก็คือมาจาก King Kong นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เคยดูนะหน้าตานี่คล้ายมากๆเป็นหนัง King Kong จากปี 2005 นะไม่ใช่ในเรื่องคองล่าสุดนะครับซึ่งสมัยที่ผมดูตอนเด็กๆเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับโดยหน้าตาของมันแล้วก็ฟันของมันนะกัด King Kong ไปทีเนี่ยขนลุกเลยแล้วก็เคยเป็นของเล่นของเจ้า King Kong ในปี 2005 ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็ต้องไปหาดูกันนะเรื่องนี้จะได้เข้าใจว่าเป็นของเล่นยังไงนะวิธีการจับก็จับแบบทำให้สลบนะครับโดยนำให้ล่อมันเข้าไปในแท็บนะครับผมเพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายต่อเรานะแล้วก็ทำให้สลบได้เลยอาหารที่มันกินก็จะมีเนื้อแกะหรือว่า exceptional kibble ก็ได้แต่หาง่ายสุดก็เป็นเนื้อน่องเลยแต่ว่าใช้เยอะกว่าของที่พูดมาข้างต้นแต่สำหรับอานเนี่ยจะเป็นอานของมันเองนะครับผมซึ่งสามารถคราฟไปที่เลเวล73นะส่วนผสมก็จะมีตามนี้เลยสำหรับความสามารถของมันก็มีเพียงแค่2อย่างนะครับผมนั่นก็คือคลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะแต่เป็นการกัดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงใช้ได้เลยนะครับแล้วก็คลิกขวาเป็นการคำรามพร้อมกับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะแต่จุดเด่นของมันก็นี่แหละนะครับผมเป็นโมเดลของมันนะก็ stat เลือดที่โคตรจะเยอะเลยนะพอฟังเสียงแล้วก็ทำให้นึกถึงอดีตเหมือนกันนะเนี่ยได้แต่นึกถึงอดีต ตัวที่2 Ultimasaurus โดยเจ้า Ultimasaurus เนี่ยเหมือนจะเป็นของเล่นมาก่อนนะผมเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ ไม่รู้ว่าถูกต้องเพียงใดก็ฝากคุณผู้ชมคอมเมนต์แก้ให้หน่อยนะครับ เป็นสัตว์ไฮบริดนะที่หลากหลายสายพันธุ์ภายในตัวเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็น DNA ของ T-Rex Triceratops Velociraptor Ankylosaurus แล้วก็ Stego นะครับภายในตัวเดียวนะ โดยที่การจับเราก็ต้องทำการ craft ในเครื่องไฮบริดเหมือนกับ CarnoRaptor เลยนะ ส่วนผสมก็จะมี Ankylosaurus DNA 1500 ก็ได้จากการฆ่า Ankylosaurus ภายใน mod นี้นะครับ Basic Dinosaur Genome ก็ได้จากการฆ่าไดโนเสาร์ภายใน mod นี้ทั่วไปนะ Stegosaurus DNA ก็ได้จากการฆ่า Stegosaurus ภายใน mod นี้ Tyrannosaurus Rex ก็ได้จากการฆ่าเจ้า T-Rex ภายใน mod นี้นั่นเองหรือว่าสามารถ craft ในโต๊ะนี้ก็ได้ ส่วนผสมก็จะมีแขนของเจ้า T-Rex และก็ Basic Dinosaur Genome นะครับหลังจากที่ craft มาแล้วก็ทำการ spawn มาเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับมันจะเป็นตัวป่านะสำหรับตัวนี้ก็ระวังกันไว้ด้วย แล้วก็ทำการยิงให้สลบได้เลยนะครับผมโดยอาหารที่มันกินก็ใช้เป็นเนื้อแกะหรือว่า Exceptional Kibble ก็ได้อานก็สามารถใช้อานของเจ้า T-Rex เลย ไม่ว่าจะเป็นอานธรรมดาหรือว่าอานเทคก็ได้สำหรับความสามารถมีทั้งหมด 3 ความสามารถนะครับคลิกซ้ายเป็นการกัดนะคลิกขวาเป็นการคำรามนะผมเป็นแอนิเมชันใหม่นะไม่เหมือนเดิม แต่ถ้ากดตัว C เนี่ยจะเป็นแอนิเมชันเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มความสามารถก็คือทำให้ศัตรูติดสถานะ scary นะ แล้วก็วิ่งหนีไปนะครับทำให้เกิดค่าสลบเล็กน้อยด้วยนะสำหรับความสามารถตัว C นะครับสำหรับใครที่เป็นสายไฮบริดเนี่ยก็โหลด mod นี้มาก็จะมีพวกไฮบริดเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวสุดท้าย Alpha 06 เป็นบอสภายใน mod นี้นะครับผม ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าค่าสลบแล้วก็เลือดมันเยอะแค่ไหนนะ แล้วก็ความยากในการจับนะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็สามารถพบได้ตามแผนที่น่าจะใช้จุดเกิดเดียวกันกับเจ้า T-Rex นะ ส่วนที่มาของมันเนี่ยก็คือมันมาจาก Jurassic World The Game นะครับผม ซึ่งเป็นเกมมือถือนะที่จะนำไดโนเสาร์มาต่อสู้กันนะครับ แล้วก็สำหรับภายในเกม ARK เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจับยากนะ เพราะว่าค่าสลบเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับ เท่านั้นยังไม่พอมันยังสามารถ spawn ไดมอร์โฟดอนมาทำการโจมตีเราได้ด้วยนะ ซึ่งวิธีการจับที่ง่ายที่สุดของเราก็คือนำเจ้ากริฟฟินมาทำการบินอยู่บนฟ้าแล้วก็ยิงให้มันสลบนะครับ แต่สิ่งที่จะขัดขวางเราก็คือเจ้าพวกนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ทำระยะห่างดีๆนะครับ หลังจากที่จับได้แล้วก็สามารถใช้อานของเจ้า T-Rex ได้เลย ทั้งอานธรรมดาแล้วก็อานเทคนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งคู่สำหรับความสามารถของมันก็มีทั้งหมด 3 ความสามารถนะครับ คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะ ซึ่ง damage เนี่ยไม่ต้องพูดเลยว่าแรงแค่ไหน แล้วก็ไม่ต้องพูดถึง stat ด้วย เลือดเยอะชิบหาย ส่วนคลิกขวาเนี่ยจะเป็นแอนิเมชันในการคำรามนะผม แต่สามารถสร้าง damage ได้ด้วยนะ ทางผู้พัฒนาน่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรใส่มาด้วยนะครับ ถ้าปกติเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าสามารถสร้าง damage ได้ด้วย กดตัว C ก็เป็นการคำรามนะผม ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ ไม่มี damage แต่ว่าสามารถเพิ่มค่าสลบให้กับสิ่งมีชีวิตที่โดนได้นะครับ ซึ่งความสามารถตัว C เนี่ยถ้าเป็นตัวป่ามันจะเป็นการอัญเชิญไดมอร์โฟดอนมาเองนะครับผม แต่เราไม่สามารถอัญเชิญมาได้นะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายใช้ได้นะครับ โดน nerf ก็จะมีมานี้นะครับสำหรับตัวแทนของ mod Jurassic Park Expansion นะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ mod Jurassic Park Expansion ในวันนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
Chili bambana.
赤にんじりバンバンブルンブルンブルン花びらも舞う。